คุณเล่นแก๊ก Tele เนี่ยไม่ต้องไปซื้อ Tele ก็ได้ปรับดีๆ เห็นไหมครับคุณไม่ต้องไปซื้อ Tele ก็ได้ เห็นไหมคุณเล่นเพลงเก่าๆอะไรพวกนี้ได้หมดตั้งแต่เก่าๆถึง modern นะ ยืนยันการอัดคลิปอีกครั้งนะครับ ยี่สิบหก ตุลาคม หกแปด นะครับ Facebook กีตาร์สันโดษครับกลับหน้ากล้องมาฝั่งนี้เอาล่ะผมจะไล่ให้คุณดูไม่มีใครทำให้คุณแบบนี้จริงๆนะครับ แล้วผมขายกีตาร์ตัวนี้เจ้าของเก่ามาเห็นเขาก็รู้ว่าผมไม่ได้เอากำไรอะไรเลยสักบาทเดียว ยิ่งถ้าหักค่าทำเดี๋ยวเดี๋ยวมีค่าแพ็คค่าส่งนะผมขาดทุนด้วยซ้ำครับผมทำให้ด้วยใจนะ แล้วผมบอกได้เลยว่าต่อให้ไม่มีคนซื้อผมก็ไม่ซีเรียสผมก็จะโมเก็บไว้เล่นเองทีนี้ถ้าเกิดผมโมเปลี่ยนปิกอัพอะไรแล้วเนี่ย ทีนี้มันจะไม่ได้ราคานี้แล้วผมจะไม่กลับมาขายแล้วนะ เพราะผมขี้เกียจถอดเข้าถอดออกปิกอัพนะ โมเก็บไว้ใช้กีตาร์เซ็ต neck ราคานี้ นะแล้วผมทำให้อะครับ สวย คุณหิ้วตรงนี้ได้นะ หิ้วไปเลย นะครับอ่ะมาดูกันให้ดูให้ก่อนนะครับ สาย E นะครับ สายเปล่า E นะครับ intonation นะครับช่องสิบสอง บวกลบนิดหน่อยนะครับ harmonic ตรงนะครับ ผมตั้งให้คุณหมดแล้วนะครับ โอเคได้ครับเผื่อเหลือเผื่อขาด ใครจะมานั่งไล่ให้คุณแบบนี้ครับคุณ อ่าเร็วๆนะคลิปจะได้ไม่นาน ตรงนะครับ harmonic ตรงไป สายหนึ่งเพิ่งขาดนะผมก็เปลี่ยนสายหนึ่งของเบอร์ศูนย์เก้าใช้เซตของเบอร์ศูนย์เก้านะครับสายหนึ่งก็เปลี่ยนให้เป็นสายใหม่เอี่ยมเลย แต่สายสอง สาม สี่ ห้า หกนี่เป็นสายเก่านะคุณค่อยไปเปลี่ยนเอาเองภายหลังนะครับ ตรงหมดแล้วนะครับบวกลบนิดหน่อยได้นะครับ คุณก็สามารถไปตั้งละเอียดเองได้แต่จริงๆนี่ได้แล้วครับตรงครับไปแล้วครับ harmonic บวกลบนิดหน่อยได้หมดนะครับ ไม่งั้นไม่ใช่หรอกคลิปมันจะยาว ผมโหลดก็นานคุณดูคุณก็คุณก็ใช้เวลานานนะครับ เพื่อเหลือนิดหน่อยได้ครับ ได้แล้ว โอเค อ่ะได้แล้วนะครับเห็นแล้วใช่ไหมครับ กดช่องด้วยเดี๋ยวดราม่าอีกเอาละครับทีนี้เอาเครื่องทำสายลงแล้วนะเกะกะ ผมจะไล่คุณดูทุกช่องทุก fret ไม่มี buzz buzz กระแทกมันต้องกระแทก fret บ้างนะครับมีเสียงออก ไม่ใหญ่มากเพราะว่าเราตั้งสายเตี้ยมากนะครับแล้วคุณจะได้เล่นง่ายๆนะถ้าคุณยกเสาขึ้นให้มันสายสูงก็เสียงเต็มมากขึ้นเรื่อยๆ กีตาร์เนี่ยถ้าเหล็กขันคอมันขันได้แล้วก็สายเตี้ยได้เนี่ยจบแล้ว แล้วคอเนี่ยคุณจะไปหวังว่าบางคนไปส่องคอดูตรงเป๊ะทำไม่ได้หรอกคุณขนาดกีตาร์ตัวเป็นแสนตรงเป๊ะยัง buzz บี้หมดเลยมันจะต้องปรับสมดุลอย่างนี้ครับถ้าถ้าตรงมากกว่านี้เนี่ยมันจะบี้แล้วตรงนี้มันจะมันจะ buzz หมดเลยนะครับมันจะบี้หมดเลยเสียงมันจะแย่มาก มันไม่มีจริงนะถ้าชิ่งคอตรงสายเตี้ยติด fret แล้วเล่นออกมาแล้วไม่ได้หรอกครับยังไงก็ต้อง buzz แล้วเสียงมันจะไม่ดีด้วยนะครับ นักกีตาร์มันราคาไม่แพงเราต้อง set up ช่วยต้องต้องเข้าใจนะแล้วมันจะไม่เลือก amp ถ้าคุณ set up ไม่เป็นเนี่ย คุณจะตั้งคอตรงแบบฝรั่งเมืองนอกเขาอะไรสายเตี้ยๆอย่างเงี้ยคุณต้องมี amp ที่แพงมากแล้ว modify แพงมากครับแล้วคุณต้องมีระบบ mix และ sound engineer ที่ดีมากด้วย ถึงจะออกมา sound ใหญ่แบบนั้นได้นะครับ นะ ผมก็ไม่รู้จะ บอกคุณอย่างไรนะ เดี๋ยววันนึงคุณก็จะเข้าใจเอง อ่าเล่นง่ายครับแล้วก็ปรับให้คอโค้งนิดๆนะครับพอดีสมสมดุลแล้วก็เล่นไม่ยากครับ ไปสักหนึ่ง ไล่ทีละช่องนะ เสียงคมใหญ่ชัดนะครับมีความเป็น Tele Strat แต่ว่ามีความ อ้วนกลมของ แล้วเสียงนิ่งมากเดี๋ยวค่อยมาไล่ดูกันไปทีละช่องก่อนนะ ผมลดโทนนิดนึง แต่เดิมมัน buzz เยอะเลยนะ นี่สายเตี้ยด้วยแล้วก็ไม่ buzz แล้วนะครับนำสายให้ดูนะ อ่าตั้งแต่ช่องสิบสองลงไปเนี่ยสบายหมดแล้วนะครับสายสอง อันนี้สายมันเตี้ยมันก็จะมีกระแทก fret หน่อยแต่ออกมาแล้วก็เสียงใหญ่ ยี่สิบสอง fret นะครับ ดันสายเนี่ยช่องสิบสองลงไปนะ ถ้าใครมือแข็งแรงเล่นยกสายขึ้นสูงหน่อยยิ่งเสียงดีมากนะครับอันนี้ผมเซตเผื่อไปให้รู้ว่า สายเตี้ยเนี่ย มันก็ยังทำงานได้ดีไม่ buzz ไม่อะไรแล้วผมขัดให้หมดแล้วนะครับ เนี่ยกระแทก fret นิดหน่อยเราต้องปล่อย ออกแอมแล้วก็ผ่านไปได้ครับ ถ้าเราขัดไม่ดีนะต้องขัดหมดเลยไปต่อ ไป แต่ตัวนี้มันล้วงง่ายมากนะเวลาคุณยกกีตาร์ขึ้นมาเนี่ยตรงตรงเนี้ยที่มัน slope ตรงนี้ให้เนี่ยโอ้โห ล้วงได้ถึงสุดอันนี้เลยครับ สบายเลยนะอ่ะไปสายสี่นะเมื่อกี้สายสามดันสายยังอีกทีแล้วกันนะ อ่ะสี่ห้าหกไม่ต้องดันสายนะ อ่ะ เคเฟตหน่อยนึง จะออกแอปแล้วผ่านไปได้พอครับ สุดยอดแล้วครับใครจะมานั่งทำให้แบบนี้ สังเกตไหมครับถ้าสายเตี้ยแบบนี้คุณลองเล่นกีตาร์คุณดูก็ได้เสียงมันจะไม่ออกใหญ่อย่างเงี้ยมันจะเปียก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 แผะ มันไม่ปอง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 อย่างนี้ได้นะ ไม่ออกหรอกครับสายเตี้ยขนาดนี้มันจะไม่ปับปับปับแบบนี้ได้ครับมันมีวิธี ซึ่งเป็น setup ของปีศาจ setup ของจากประสบการณ์ผมเองนะครับมันเป็น setup นอกรีตที่ไม่ตรงตามหนังสือ setup มาตรฐานนะครับสายหกนะ อีกทีครับ คุณฟังนะถ้าสายมันเตี้ยขนาดนี้เสียงมันนิ่งอย่างนี้ได้ไง นิ่งไหมครับ ใหญ่ คุณดูเวลาผมกดโน้ตนะ ทุกตัวคุณจะได้ยินเสียงเอกลักษณ์ของผม setup ปีศาจคือเสียงโน้ตนิ่งมากนะครับจากการตั้งคอตั้งระยะปิกอัพนะครับ เช็คเลยนะครับตัวนี้เป็นตัว neck นะครับ volume นะครับ โทนนะครับ นะครับโทนจะสายคม สายบนๆเนี่ยถูกเซตให้เตี้ยแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้บัสเตี้ยแบบไม่ได้มัดแบบว่าเปีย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 แหลมแหลมแบบแบบ setup ทั่วๆไปนะครับ มันมีการ ทำเพิ่มนะครับ ซึ่งเวลาผมทำเต็มสมัยก่อนผมอยู่กรุงเทพเนี่ย ผมทำเต็มระบบเลยเนี่ยผม setup อยู่ประมาณพันห้าถึงสามพันห้านะครับ แพงมากเอ่อบางคนแพงมากผมทำเป็นเดือนนะต้องทำเรื่องสายไฟอะไรด้วยแต่ตรงที่ทำให้ตรงเนี้ยเป็นแค่ครึ่งหนึ่งของ setup ปีศาจที่ผมทำนะครึ่งเดียวนี่ก็เสียงเหลือเฟือแล้วครับ ไม่ได้ทำให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ เยอะครับมันจะไม่มันจะมันจะไม่ได้ราคานี้เลยนะครับ อันนะครับ คุณฟัง สายบน ปกติกีตาร์พวกจีนเนี่ยกีตาร์พวกไต้หวันหรืออะไรก็แต่ที่มันเป็นกีตาร์ปีใหม่ๆเนี่ยเสียงมันจะลอยวนหมดมันจะไม่นิ่งแบบนี้นะครับกีตาร์ที่นิ่งแบบนี้จะเป็นกีตาร์ปีเก่าๆนะพวก ยู เอส พวกญี่ปุ่นเก่าๆนะครับแต่เราสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้กับกีตาร์ใหม่ๆราคาถูกๆได้นะครับถ้าเข้าใจ นะ สายสามสองหนึ่งมันจะต้องเปิดขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึง แต่มาให้มันลอย feel นะครับ นะแต่ตัวมันก็จะมีสมดุลของมันอยู่ที่มันสามารถทำได้มากน้อยขึ้นอยู่กับตัวเขาเองแต่ทำได้แต่ต้องเข้าใจนะ ต้องมองข้าม setup มาตรฐานกับไม้บรรทัดออกไป ตัว bridge นะครับ เสียงเปิดใหญ่แบบ Strat Tele แต่มีความอ้วนหนาของปิกอัพ hum อยู่ ใส่ amp สามวัตต์นะครับเราไม่ได้เปิด reverb อะไรทั้งสิ้นนะครับบายนะ สหก เสียงนิ่งหมดครับ ตัวกลาง กีตาร์เสียงนิ่งเป็นระเบียบแบบนี้เวลาคุณเล่นคอร์ดมันจะสงบนักร้องจะร้องสบายมันจะไม่ได้ตีกับย่านเบสกลองหรือคีย์บอร์ดเลยนะครับซึ่งมันทำได้ยากนะครับ ยากมากกว่าผมจะทำมาได้ถึงจุดนี้ผมทำกีตาร์พังไปหลายร้อยตัวครับ ถ้าใครตามผมตั้งแต่สมัยยุคผมอยู่เว็บกีตาร์ไทยใช้ Login Joe Member เนี่ย คุณเห็นแล้วกีตาร์ผ่านมือผมเป็นพันๆตัวแล้วครับที่ผมทำ setup ทำโมนะ จริงๆนะครับอย่างนั้นจริงๆนะครับ เยอะมากแล้วก็เคยมีร้านมือสองที่เขารับกีตาร์มาส่งให้ผม setup แบบว่า setup แค่พอขายได้นะครับส่งมาเป็นเป็นเป็นล็อตๆเลยนะครับเมื่อก่อนผมทำอยู่ที่มีนบุรีนะครับ ขออนุญาตไม่บอกชื่อร้านนะ ผมก็ทำส่งให้เขาเขาก็ไปขาย เอาละครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ reverb นิดนึงเราไปกันเร็วหน่อยนะครับบางทีเราพูดคุยกันเนาะผมไม่ได้ว่า ไปอวดรู้หรืออะไรผมอยากให้คุณทราบว่า คุณไม่ต้องมีเงินแพงมากคุณก็สามารถทำให้เกิดสิ่งดีๆเหล่านี้ได้นะครับ นะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณยังทำไม่ได้คุณก็ซื้อกีตาร์ของผมไปผมไม่ได้ขายแพงเราไม่ได้เอากำไรอะไรเลย นะครับถ้าเอาก็เอาไม่เยอะ นะผมเป็นครูอ่ะผมผมรักพวกคุณนะ ผมอยากทำให้คุณนะ คุณก็เอากีตาร์ผมไปลองดูคุณจะได้รู้ว่าเออเสียงกีตาร์มันมันถูกๆเนี่ยมันก็ดีได้นะมันประมาณนี้นะอะไรเงี้ย ตอนนี้เป็นปิกอัพตัวกลางนะครับเปิดโทนสุดนะผมจะลองเล่นแบบ Tele ให้ฟังนะ นะ ในขณะที่กีตาร์พวกนี้งานเสร็จมันไม่ได้เนี้ยบมากแต่เราทำดีๆเนี่ยมันก็เล่นได้นะครับเล่นได้ดีนะ ผมจะลดโทนนะ นะลดโทนนะครับตัวกลางนะไปอัพตัวกลาง ตัวเล็กนะครับเปิดโทนสุด ดูเวลามันนิ่งสิครับ โทษนะครับสายตรงนี้มันจะค่อนข้างเกะกะผมต้องระวังนะ แล้วก็ลดโทนนะครับตัวนี้มันจะให้โทนมาแบบว่า brightness มากกว่าเดิมนะครับน่ามีภาษาอังกฤษด้วยไหม เราต้องลดโทนลงหน่อยจะได้เป็นกีตาร์ปกตินะคุณเปิดสักเครื่องหนึ่งจะเป็นกีตาร์ปกตินะครับมันจะได้ sound นี้ครับ ผมเล่นไม่ค่อยถนัดนะสายมันนิ่มและเตี้ยมากนะครับปกติผมเล่นสายสูงนะโดยส่วนตัวผมเล่นสายสูงแล้วแข็งมากนะครับ คุณเห็นไหมเวลาเสียงกีตาร์ครับนิ่งๆเนี่ยมันมันสามารถเล่นพวกคอร์ดพวกนี้เพราะมาก มันนิ่ง ตัว bridge นะครับตัว bridge ตัวเดียวที่เราเคยบอกว่ามันมันไม่เพราะเนี่ยเวลา setup ดีๆมันจะไม่แหลมตีบเลยนะผมจะเล่นสายหนึ่งสายสองจุดตายของมันให้ฟังนะว่ามันมันไม่แหลมตีบแล้ว ขนาด ตั้งคอเกือบตรงแล้วก็สายเตี้ยนะมันก็ยังเปิดได้ นะครับคร่าวๆนะตอนนี้เวลาที่ time ที่มือถือที่ผมดูสิบสองนาทีแล้วเดี๋ยวมันจะอัปโหลดนานนะไปเสียงแตกกันเลยดีกว่า นะ เอาคร่าวๆแค่นี้คุณก็พอรู้แล้วบางคนบอกพี่อยากฟังใน YouTube ผมเห็นมีคนมาเม้นบอกว่า อยากฟังใส่เอฟเฟกต์ เดี๋ยวพูดยาวอีกแล้วขออนุญาตพูดดีกว่า อยากฟังใส่เอฟเฟกต์จังคุณจะไปฟังใส่เอฟเฟกต์ทำไมครับถ้าใส่ multi effect หรืออะไรพวกนี้มันจะไม่ได้ยินเสียงกีตาร์แท้ๆเลยกีตาร์ทุกตัวก็เสียงดีหมดครับไม่ต้องกลัวเลยกีตาร์แบบให้ห่วยมาก buzz มากใส่ multi effect ปรับดีๆมันก็เสียงคอรัสเสียง delay อะไรหลอกหมด ผมใส่ตู้ให้คุณฟัง pure ๆแบบเนี้ย แล้วก็ใส่ reverb แค่นั้นน่ะอย่างเงี้ยครับจะได้ยินเสียงกีตาร์ชัด จริงนะครับอ่ะ ใส่เสียงแตกที่ตู้นะครับยังไม่มีตัว boost ใดๆนะครับอ่าตัว bridge นะครับตัว bridge เสียงมันจะวินเทจหน่อยแต่ก็มีความดุดันเป็นแบบ hum ด้วย ตั้งสายไปเลยครับ ถ้าเป็นผมนะผมจะยกสายขึ้นอีกให้มันสูงอีก จะเล่นยิ่งแข็งแรงกว่านี้อีกเสียงมันจะยิ่งดีมากนะครับแต่ตามไม่เป็นไรใครอยากเล่นอย่างนี้เออไม่เจ็บนิ้วก็เล่นได้ ก็เสียงดีเหมือนกันนะครับผมก็ทำไว้ให้แล้วมันไม่ได้บี้ไม่ได้บัสแล้วนะครับ นะ อ่าตัวเล็กนะครับ ตัวกลางนะครับ โอเคไปเร็วๆนะทีนี้เราจะลองเล่นแบบว่าใส่ตัว boost นะครับใส่ตัว boost ผมกด overdrive boost นะครับ อ่าเดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดนี่ก่อนผมไม่ได้ต่อ ผมไม่ได้ต่อ อะแดปเตอร์ไว้นะครับผมใช้ตัว Brownie นะครับเป็นตัว boost ผมจะเปิด reverb เพิ่มนะ เอาล่ะครับเปิด reverb ยาวๆหน่อยนะ โอเค <laughs> ปิ๊กหล่นลงไปอีกแล้ว ตัวเล็กนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น reverb short นะครับ เป็นเป็น reverb short นะครับ เพิ่ม amp นิดนึงนะครับ ผมตั้งระยะปิกอัพมาให้พอดีแล้วนะครับเวลาเป็น neck เนี่ยแล้วตบลงมันจะวาบนิดนึงพอดีนะครับอ่าดูนะครับ neck นะ ตบลง bridge นะครับ เห็นไหมครับทุกอย่างมันจะ พอดีสมดุลไม่ไม่ได้วัดจนเกินไปอ่าทีนี้จะปิดแล้วนะครับจะปิด reverb ปิดทุกอย่างหมดเลย นะครับ เอา boost ออกนะครับทีนี้ก็อยู่ที่คุณอาจจะไป แต่งเติมจินตนาการใดๆว่าเอาเองได้แล้วนะครับเนี่ยวงจรกาวก็ลงให้แล้วโรงงานไม่ได้ทำมาให้นะ ปล่อยมือจีบพอแค่คุณแค่กำเงียบหมดละทุกอย่าง นะครับวันนี้ผมอาจจะเหนื่อยนะไม่มีไม่ค่อยมีสมาธิในการเล่นนะครับ ก็ทำคลิปเสียงคร่าวๆให้คุณดูนะผมอาจจะแบบ ไม่ได้เล่นได้เต็มที่นะผมผมเหนื่อยนะครับ อันนี้ผมใส่ reverb สุดท้ายนะครับ reverb เยอะๆนะครับ ผมใส่ reverb เดี๋ยวผมจะลาคุณด้วยท้ายคลิปนะครับ เล่นแนววินเทจดีมากนะ คุณเล่นแก๊ก Tele เนี่ยไม่ต้องไปซื้อ Tele ก็ได้ปรับดีๆ เห็นไหมครับคุณไม่ต้องไปซื้อ Tele ก็ได้ ใช่ไหมคุณเล่นเพลงเก่าๆอะไรพวกนี้ได้หมดตั้งแต่เก่าๆถึง modern นะ ขอบพระคุณจากใจครับผม
ให้ใครจะฟังมันผู้ใด ให้ดังคำดาบเธอ